จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้
ครู
อ้าว สวัสดีครับป๋า
สวัสดี
เชิญนั่งเลยครับ เออขิง
ขอบคุณมาก
เอาน้ำมาให้แขกหน่อยไป
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคนกันเองแขกเคิกที่ไหนกันปะโถ เออนี่ครู ฉันได้ข่าวว่าครูรับนักท่องเที่ยว มาฝึกมวยด้วย เป็นไง กิจการดีไหม
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันจะไปดีได้ยังไงป๋า
ว้าว
มันก็แค่พออยู่ได้แค่นั้นแหละ
เออ อืม แล้วนั่นลูกสาวครูเหรอ
ขิง มาสวัสดีป๋าซงหน่อย
สวัสดีจ้ะ
ป๋าซงเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์คนดังของเมืองนี้เลยนะนักมวยดังๆก็มาจากป๋าทั้งนั้นแหละ
แหม ครูก็พูดเกินไป เออเอาละเอาละฉันไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ที่ฉันมาวันเนี้ย ฉันจะมาทวงถามเรื่องเงินกับครูนั่นละ อันที่จริงฉันก็ลำบากใจสุดๆเลยนะที่จะมาทวงถาม เพราะว่าเราเป็นคนวงการเดียวกัน และอีกอย่าง ครูก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการมีแต่คนนับหน้าถือตามากมาย ถ้าไอ้เศรษฐกิจมันไม่ฝืดขนาดนี้ฉันคงไม่กล้าเอ่ยปากกับครูหรอก ครูอย่าว่าฉันเลยนะ
ฉันจะไปกล้าว่าป๋าได้ยังไง ฉันน่ะรบกวนป๋ามาตั้งแต่ต้นแล้ว ฉันเองอะ ลำบากมาหลายปี ปีนี้ก็ใช่ว่าจะดีอะ เรื่องเงินป๋าน่ะ ฉันขอเวลาหน่อยนะ เงินสามล้านเนี่ยมันไม่น้อยๆนะป๋า
ฉันก็เห็นใจครูนะ แต่ฉันก็ให้เวลาครูมาตั้งหลายปีแล้วนะ แล้วถ้าฉันจะให้เวลาครูอีก ฉันจะไปพูดกับลูกหนี้รายอื่นๆของฉันได้ยังไง
เฮีย เห็นใจพี่แกหน่อย ถ้าพี่แกมีแกก็ให้ไปแล้วแกไม่อิดออดหรอก ผมอยู่กับพี่เขามานาน แล้วพี่เขาไม่มีนิสัยเบี้ยวใครหรอก
อืม ฉันก็ไม่ได้ว่าครูจะเบี้ยวฉันหรอกนะ เพียงแต่ฉันอยากจะได้เงินของฉันคืนเท่านั้น
ขอเวลาให้เราหาเงินก่อนได้ไหมเล่า
ได้ อืม งั้นฉันให้เวลาครูอีกอาทิตย์หนึ่ง แล้วหลังจากนั้น ฉันคงต้องทำอะไรบางอย่าง ถึงตอนนั้น ครูต้องว่าตามฉันบ้างนะ
มีแต่พระกล่องพระใหม่ๆนั่นเลย นี่ครูจะปล่อยหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ช่วงนี้ต้องใช้เงิน
ผมเห็นจะเอาหมดนี้ไม่ได้แล้วนะ
อืม
นี่ครูไปเอามาจากไหนนักหนาเนี่ย
ก็ตั้งแต่สมัยต่อยมวยนะครับคือใครให้มาก็ รับไว้หมดไอ้องค์ที่เช่าเสียตังค์นะมีไม่กี่องค์หรอก
เหรอ
นี่ลุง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 นี่หกจุดตำหนิหกแสนกว่า
อะไร
ตามตำราเป๊ะเลยเนี่ย
เออเออเอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไอ้หมาน มึงนี่ไม่รู้เรื่องพระมึงยังจะมาเสนอ
ฟังเขา
เดี๋ยวให้พี่ทองเขาเลือกเองก่อน
ถ้ามึงเล่นตามหนังสือนะชาตินี้ เต็มบ้าน โอ้ย ใช่ไม่ใช่อืม เออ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  แท้แท้ อยู่ตรงไหนแท้แท้
แล้ว แล้วมีองค์ไหนที่พอจะได้ตังค์ไหมลุง
ได้ตังค์ อืมส่วนมากนะ มันเป็นผ้าใหม่ แล้วก็เป็นพระปลอม พระเก๊ ไอ้ที่จะได้ตังค์อ่ะ กองนี้
ได้เยอะไหม
ได้ไม่เท่าไหร่แล้ววะ เอาไปก็ไม่รู้จะขายใครด้วย ไม่มีมุมเลย เนี่ย เก๊ล้วนๆ
สรุปเก๊ ล้วนๆ โอ้โห
ไม่ต้องสืบเต็มเต็ม
นักมวยเอ้ยนักมวย สมัยชกมวยก็ได้แต่ทองปลอม พระก็สะสมพระปลอมอีก
หมาน ไอ้ที่ว่าปลอมเกนะมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนี่หรอก เออเนี่ยมันยังพอมีบ้างนี่
แต่ก็ใหม่ใช่ไหมครับ
เหมือนเดิม ไม่มีราคาด้วย
สรุปอ่านทำไมอ่ะหนังสือพระอ่านเช้าอ่านเย็นเลยปลอมหมด ยิ่งอ่านยิ่งปลอม
เอ้ย แล้วที่ห้อยอะ
ก็คือเป็นพระที่ติดตัวผมมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วครับ
มาดูดิ
ลองดู
ต้องอย่างนั้น แข่งขีดนะเว้ย เขาต้องการด้วยในวงการเนี่ยเขาเล่นกัน
แล้วงี้ ได้หลายไหม
เป็นปึก
จริงเปล่าลุง
เป็นปึก เออ เอาป่ะ มีคนต้องการ พระหลักเลยพระหลักเลยเนี่ย
ผมมันอยู่กับผมมาตั้งนานแต่ มันจำเป็นใช้ตังค์อ่ะพี่ทองก็เอาลองเอาไปปล่อยดูแล้วกันผมเอาไว้ใจลุงทองอยู่
เอาเอาเอาตามนั้นนะ
ครับ
เฮ้ นี่แหละ
ให้ช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ว่าแต่ ขิงอ่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า กะจะวิ่งไปเรื่อยๆเผื่อนึกอะไรดีได้
อืมงั้นขิงไปวิ่งเหอะเดี๋ยวขากลับก็แวะมากินข้าวพี่นะ
ได้ค่ะ
พ่อ
อะไร
พ่อ
อะไรของเองวะนางขิง
เราเอาบ้านไปเข้าแบงค์แล้วเงินไปใช้หนี้กัน นะ
บ้านน่ะยังติดแบงค์อยู่เลย ก็เงินที่เองเอาไปต่อเติมเกสต์เฮาส์นั่นน่ะ ถ้าจะเอาไปเข้ารีไฟแนนซ์น่ะมันก็คงได้ไม่เท่าไหร่หรอก
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
ขิงไม่เคยรู้เลยว่า พ่อมีหนี้สินเยอะขนาดนี้
อืม รับไว้ พี่อยากช่วย
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ